สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาทำอาชีพเก่านะคะ ไข่เค็ม เคยทำขายค่ะทำเยอะมากเป็นพันๆฟองเลย วันนี้มีไข่เป็ด2โหล ล้างสะอาดพักไว้นะคะ ยังมีอยู่ในน้ำนิดหน่อย ส่วนนี้น้ำเกลือค่ะใส่น้ำกับเกลือประมาณ1ตอนนี้ย้ายออกมาข้างนอกแล้วนะคะ ถึงขั้นตอนน้ำเกลือเย็นแล้วก็เทน้ำเกลือใส่ลงไปในไข่เลย อันนี้ยังมีเกลือที่ไม่ละลายอยู่เลยเพราะความเข้มข้นมาก ไม่เป็นไร น้ำเกลือถึงจุดอิ่มตัวก็จะมีส่วนที่เหลือไม่ละลาย ใส่น้ำเกลือให้ท่วมไข่ ทีนี้ไข่มันจะลอยอยู่ เราก็เอาน้ำใส่ถุงซิปล็อก ถุงอะไรก็ได้มัดให้แน่นแล้วก็ทับเอาไว้ เพื่อไม่ให้ไข่ลอยขึ้นมา ทิ้งอย่างนี้ไว้ 7 วันก็สามารถนำไข่มาทำไข่ดาวได้ แล้วถ้าจะเป็นไข่เค็มต้มก็ต้อง 15 ถึง 45 วัน แล้วแต่ชอบเค็มมากเค็มน้อย อันนี้ก็จบการทำไข่เค็มไว้ทานเองนะคะ